Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เอาใหม่นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhaṃ patiṭṭhitaṃ detu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santā hīnā hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva jato bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ ye me buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ bhavantu mā. ถอยได้ไหมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุนจันทรราชาผู้ทรงคุณหรือทรงชาติ พรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตรผู้เป็นกลางผู้จองพัน ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล ให้สุขสันต์อย่างล้นให้นุทุนนิพพานไปด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพันได้ซึ่งการตัดตัวตัณหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพานมาลายสิ้นจากสันดานทุกๆภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าเพิ่งมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้วรนาถ พระธรรมที่พึ่งอุดม พระปัจเจกพุทธสงฆ์ทั้งพระสงฆ์ที่พึ่งพยา ด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเดชทักษิป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเลย ผิดพลาดประการใดก็ขออโหสินะคะ จำไม่ค่อยได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้ทุกคนจงได้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็พรอันนี้หรือว่าแผ่เมตตาอันนี้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่มนุษย์ก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ